สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมผีฝีมือคนไทยอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Back Home นะครับ เดินกลับบ้านในทางสามแยก ชื่อหรือประโยคบอกเล่าวะเนี่ย โอเคปะเริ่มกันเลยครับผม Let's go ทองได้กลับบ้านหลังจากทำงานกะดึกอย่างเหนื่อยล้า ระหว่างเดินผ่านทางสามแยกกลับต้องติดอยู่ในวังวนประหลาด และเขาต้องพยายามหาทางออกไปให้ได้ โอ้ เดี๋ยวนี้แม่งแบบ เกมมันจำเจเนาะ <laughs> เกมแบบหาจุดที่ผิดปกตินี่คือมันมาแบบถี่มากเลยนะ เออ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ถ้าเจอสิ่งที่ผิดปกตินะครับผม ให้เดินไปทางขวา ให้เดินไปทางที่เป็นกากบาทนะครับผม If you see anomaly go right อ่า ภาษาอังกฤษก็มา โอเคครับ ก็เข้าใจไม่ยากเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเจออะไรที่มันผิดปกติที่มันไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้นน่ะ ให้เราเดินไปทางกากบาทนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอทางที่แบบวงโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับผม ไม่มีผีไม่มีผีห่าซาตาน ให้เราไปทางเครื่องหมายถูกตามนั้นเลย ง่ายๆ easy เนาะ นี่ไง ทางผิดกับทางถูก เข้าใจตรงกัน โอเค เราต้องเดินเช็คก่อน เกมสไตล์เนี้ยรอบแรกนะครับผม มันจะยังไม่มีอะไร มันให้เราเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดก่อนนะฮะ เซเว่นแบบชาวไทยนะฮะ มีที่ขายลอตเตอรี่ด้วย โอเค <laughs> โอเค อันนี้ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะครับผม เออ ทุกเซเว่นแม่งต้องมีคนขายลอตเตอรี่ว่ะ มีอยู่หน้าร้านเซเว่นทุกที่เลย จริงๆครับ อันนี้มีศาลพระภูมิด้วย มีม้าลาย กูต้องนับจำนวนม้าลายไหมเนี่ย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง <laughs> ถ้าต้องนับนี่คือแม่งก็ละเอียดเกินนะ สรีนุกูล ที่ขายอะไรอ่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ หรือขายน้ำ โอ้ มีรถขายผลไม้ด้วยครับ อ่า มีตู้แช่แข็ง มีรถบรรทุก โอเค มีถังขยะ ไม่ต้องจำละเอียดก็ได้มั้ง ผมว่ารายละเอียดมันเยอะมากเลยนะ <laughs> ความยากมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ยิ่งรายละเอียดของในเกมมันเยอะนะครับ เรายิ่งต้องจำเยอะๆ เออ โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร คงจะยังแบบว่าไม่น่ามีผีหรอกมั้ง อันนี้มีมันเรียกว่าไงนะ ที่นั่งให้พระแบบมาเทศนานะครับผม อ่า โอเค เรียกไม่ถูก มีแม่น้ำ ฮะ นี่กูตายแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห กูยังเริ่มไม่ถึงห้านาทีกูตายแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย กูจมน้ำบึงตาย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห กู นี่กูว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ โอ้ยตายเถอะ กูก็ไม่รู้อะเนาะ อืม ทะเบียนรถเหรอ โอ้โห ยังกันลายอักขระ อ่านแทบบ่ออก เซ้งร้าน โอเค ต้องดูป้ายไหมเสงล้านสอง ซ่อมมือถือโดยช่างมิ่งไม่ได้ช่างแม่ง <laughs> เดี๋ยวผมคิดสโลแกนให้ร้านช่างมิ่งสโลแกนซ่อมไม่ได้ไม่คืนเงิน <laughs> สโลแกนเฮี้ยมาก โอเคเราลงน้ำไม่ได้แล้ว ห้ามลงน้ำเนาะ กูต้องนับดอกบัวไหมเนี่ย ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้ง โอ้ มี มีบ้านด้วย บ้านแบบโบราณนะครับมีโลงศพด้วย ใครแม่งเอามาตั้งวะ <laughs> แม่งอย่างหลอน แล้วอานี่คืออะไรอะ หุย มีเพลงด้วย เยอะอ่ะอ่ะอ่ะโอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาไม่เอาไม่เอาไม่เอาโดนไปแล้วหนึ่งเกมฝีมือคนไทยด้วย Love Love Mystery Club โอ้โหแม่งเอ้ย โดนละนาวครับลิขสิทธิ์แม่งบานตะไทยโอ้โห ดูท่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ไปที่เครื่องหมายถูก เกมไม่น่ายากมาก ดูจากทรงแล้ว ใช่ไหม อ่า แสดงว่ามาถูกตามคอนเซปต์เกมสไตล์นี้ครับผมรอบแรกคือจะยังไม่มีอะไรนะฮะให้เราแบบเดินเช็คดูได้สบายๆ มันจะนำให้เราก่อนหนึ่งแต้ม ทุกอย่างก็ปกติ ศาลพระภูมิก็ปกติ หมาลายน่าจะอยู่ครบ เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ แผงขายผลไม้ รถบรรทุกยังอยู่ อืมไม่น่ามีอะไร ไอ้ไม่มีอะไรเนี่ยแหละแม่งแปลกๆ <laughs> แม่งดูไม่น่าไว้ใจมากโลงศพอยู่นะวิทยุยังอยู่โอเค รถ โอเครถยังมีอยู่ โอเคไป น่าจะไม่มีอะไรนะครับ สอง แล้วมันมีกี่คืนน่ะ ผมก็ไม่รู้อ้าว เฮ้ย เอาละไอ้เฮียเอ้ยกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วอีเฮีย กูโดนแล้วอีดอกหุย โอเคผมเห็นแล้วล่ะ ผมเห็นแล้ว ผมจำได้ว่าแผ่นป้ายมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น จำได้เลยขนาดไซส์มันเท่ากับร้านฝั่งขวา อย่ามาเนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะเจ๊จูบุจูบุ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ปะชิงชิมนี่ คืนที่หนึ่ง ฮ่าฮ่า บอกแล้วเจ้าไม่มีทางหลบสายตาข้าพ้นหรอก <laughs> ผีเผลอไม่น่ามีนะ เป็นตึกแถวนี่หว่า เหมือนแถวบ้านผมเลยตึกสมัยเก่านะฮะ อันนี้ต้องเดาแล้วล่ะ หมาลายน่าจะอยู่ครบ เฮ้ไม่เห็นมีผีเลย แปลกเอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยจ่าเฉย จ่าสวัสดีครับยูฮู จ่าเฉยมาซื้อลอตเตอรี่เหรอ <laughs> ฝันเห็นเลขอะไรอะรอบนี้ เอาเลขห้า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 ไหมเลขห้าประมาณสี่ตัวพ่อมึงเธอสัตว์ห้าห้าห้าเนี่ย โอเคจ่าผมไม่ยุ่งกับจ่าแล้วจ่าไม่คุยกับผมเลยอะ เจอจ่าวะ จ่ามาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> โอเค อย่างนี้สิแจ่ม ง่ายเลย คืนที่สองอ้าวมาว่ะคนคนนี้มาว่ะคุณผู้ชม อืมซ่อมมือถือโดยช่างมิ่ง ไม่ได้ช่างแม่งโอเคตัวอักษรครบทุกตัวถูกต้อง ไหนมีใครปี้กันหรือเปล่าครับฮัลโหล ขอส่องหน่อย ไม่มีนะโอเค บ้านแม่นาค ชัวร์เลยเนี่ยบ้านแม่นาคแน่ๆเอ้ยจ่าเฉยอีกแล้ว จ่าเฉย มาทำอะไรเนี่ยซื้อลอตเตอรี่เสร็จแล้วทำไมไม่กลับบ้านฮัลโหลเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ อะไร อะไรโอ้โหแล้วแม่งปิดทางกูด้วย โอ้โห มึงขังกูแล้วเอาแล้วกูไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย ใจ หวัดดีครับผมมาทำหน้าที่ดูแลประชาชน ครับผมงั้นเชิญให้ประชาชนคนนี้ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับอย่ามาหลอกหลอนกันเลยขอร้อง ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอเคจ่าใจดีเว้ยเดี๋ยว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  อะไรวะ อะไร เมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮียตกใจหมดเลย โอ้โหแม่ง แม่งเอ้ยโอเคโอเคโอเค จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมหืม โอ้โห มึงเล่น jumpscare ใช่ไหมมุกนี้ไม่เคยทิ้งกันเลยนะ มาคืนที่สามฮ่าฮ่า แจม มันมีกี่คืนวะเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เจ็ดคืนปะ อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดคืน ให้เดานะถังขยะ โอเคไม่มีหัวใครนะโหตึกแถวแบบนี้แม่งน่ากลัวนะเอาจริงๆอะ ตอนกลางคืนแม่งโคตรน่ากลัวถ้าเกิดไม่ติดไฟอะ บอกได้เลยครับโคตรหลอน มันเป็นตึกเก่าไง แล้วความเก่าเนี่ยแหละมันทำให้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ โอเคครับเท่าที่ดูแล้วข้างนอกไม่น่ามีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเอ้ย ตอนแรกมัน ปิดไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ตอนแรกเหมือนมันจะปิดนะ ทำไมมันถึงเปิดเดี๋ยวก่อนแปลกๆแล้ว แต่เพื่อความ make sure ผมขอดูข้างในก่อนเผื่อเจอสิ่งที่ผิดตกกะปิอย่างอื่นนะฮะเราจะได้แบบมั่นใจเต็มร้อย มีน้องไก่ด้วยป๊อกป๊อกป๊อกน้องไก่ป๊อกป๊อกป๊อกไก่ยังอยู่ไก่ยังอยู่ มันผิดปกติแน่ๆเนี่ยไอ้ทางนี้มันปิดตอนแรกอะผมว่าไม่ใช่แล้วกากบาทดีกว่า ชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟืบ มา คืนที่สี่ฮะ เอาเปิดเหรอ ฮะเดี๋ยว ตอนแรกมันเปิดเหรอเอาเชียเอ้ยแม่งเปิด เอา โอ้ยแม่งเอ้ยกู แม่งเปิดอยู่เอาผมลืมโอ้โห สับสนกับไอ้ถังนู้นแน่ๆเลยอะ โอ้ยพลาดจนได้ โอ้โหกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยกู ไอ้เวรเอ้ย เซ็งเป็ด อุ้ย โอ้โห โอ้โหวันนี้พาเพื่อนมาด้วยเหรอครับมาทั้งสอนอเลยมั้งเนี่ยโอ้โห มึงมาให้กูไปใช่ไหมเนี่ยเวรเอ้ยนี่กูต้องวิ่งผ่ากลางใช่ไหมเนี่ย เปิดเพลงเล้าใจกันหน่อยเว้ยไป ลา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  ลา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  กูตกใจหมดไอ้แม่ย้อย พ่อมึงโอ้โหสอง โอ้ย โอเค เอ้ยเล่นงี้เลยเนาะ โอ้โห เกือบแล้วกูกูเกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร โอ้โหชัดเจนครับ เฮ้ยเสียง อือหือ มึงเล่นชุดใหญ่เลยนะ ชุดใหญ่ระดับอัลตร้าพลัสเลยนะมึง โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ แปลกๆเฮ้ย เฮ้ยแม่งขยื่นตามมา เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้ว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 นั่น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 ไอ้เหี้ยแล้วพ่อมึงเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมึงโอ้โห มึงเหี้ยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหเหี้ยนางลำแม่งมาเอาดิมามามามึงมามุกนี้กูก็ไม่กลัวมึงหรอก กูเห็นมึงขยับนะ กูเห็นมึงขยับนะครับฮัลโหล เอาดิเอาดิมามากูวินวอล์กถอยหลังเลยเป็นไมเคิลแจ็คสัน เอ้า <laughs> เรียบร้อยโอเค สามละสามละกลับมายังจุดเดิม เซเว่นลอตเตอรี่ ยังอยู่ครบ โอเคร้านตรงนี้ก็ปกติดีนะ ไม่มีผี ศาลเจ้าม้าลาย ผมว่าม้าลายมันไม่น่าต้องแบบสังเกตมากอะ ม้าลายนี่ผมเจอหลายรอบมันก็อยู่ครบนะ ปกติดี ไม่มีอะไร ตรงนี้ปกติ ศาลพระภูมิศาลเจ้าโอเคพักศาลาปกติบึงแม่น้ำ ไม่มีอะไร ศาลพระภูมิ ยังอยู่โอเค เหมือนจะ เหมือนจะปกติว่ะ จริงปะเนี่ย ปกติเนาะ เหมือนจะไม่มีอะไรครับ ไม่เจออะไรเลย ที่ผิดปกติ โอเค งั้นไปเนาะ ไปนะ <laughs> กูไป กูจะไปดีไหมเนี่ย มึงหลอกกูปะวะ เออ ไม่มี โอเค มั่นใจครับ มั่นใจเต็มร้อย ไปเลย ฟึบ คืนที่สี่ คืนที่สี่ คืนที่สี่ขอร้องละ โอเค คืนที่สี่เว้ย งอ คนเราต้องมีความมั่นใจนะครับผม เราถึงสามารถเดินหน้าไปสู่อนาคตได้ อืม คุณย่าเคยสอนเอาไว้ โอเค ปกติดี ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิม้าลายอยู่ครบ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร โอเคครับปะ ดูฝั่งนี้ต่อ เอ้ยรอบนี้ก็ไม่มีว่ะ เฮ้ย มันใช่เหรอ ใช่เหรอวะ มันจะไม่มีสองคืนติดต่อกันเลยเหรอวะ แสดงว่ามันต้องมีสิ่งของที่ไม่เหมือนเดิมครับ สิ่งของที่เปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่ามันไม่มีผีแบบเนี้ย แสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดูแตกต่างออกไปจากเดิม คือถ้าเกิดว่ามันมีผีโผล่มาเนี่ย อย่างน้อยเรามั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยว่า มันมีสิ่งที่ผิดปกติอย่างแน่นอนครับ แต่รอบนี้แม่งไม่มีว่ะ เฮ้ยแปลกๆว่ะ โลง เออโลงก็ปกติดี เชียร์แล้ว เอาไงดีวะ มั่นใจไหม เอาเว้ย มั่นใจ ไป คืนที่ห้า คืนที่ห้า ขอร้องละ คืนที่ห้า ฮึบ ห้าไหม ห้า โอ้โหย หุยแม่งไม่เจออะไรแบบสองคืนติดต่อกันเลยเว้ย หุยแม่งโหดจัด เหมือนเสี่ยงดวงอะ่ะ คือต้องมีความมั่นใจแบบประมาณครึ่งหนึ่งอะ <laughs> โอ้โห เกือบไปแล้วโอเค แต่ผมว่ารอบนี้มีแน่นอน ความผิดปกติมันต้องมีแน่ๆ ไม่เจอผีเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรวัยรุ่น โอ้โห เบรกแดนกันเหรอ มาเดี๋ยวช่วย มันต้องมีเพลงเล้าใจกันหน่อย ย่ออ่ะ ฮิฮิ ฮ่าฮ่า วู้ ไปแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับพี่ <laughs> ขอผมขอเปิดแค่นี้พอ ขอบคุณที่โผล่มา ขอบคุณมาก ผมดีใจจริงที่พี่โผล่มาเนี่ย โอ้ยดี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 โคตรเลย เออผีเต้นไปครับ <laughs> ผีเต้น ผีแม่งเต้นว่ะโอ้มึงเอาฮามาก โอเค ผมมั่นใจแล้ว มั่นใจมาก คืนที่หกแน่นอน โอ้ คืนที่หกเอ้ยแน่นอนอยู่แล้วปกตินะเกมอื่นๆเนี่ยผมไม่อยากเจอผีเลย ผีนี่ผมแทบไม่อยากให้มันโผล่มามีเกมนี้เกมแรกที่ผมอยากเจอผีที่สุดแล้ว <laughs> จริงๆคือถ้าเจอผีเนี่ยแสดงว่าเรามั่นใจเลยมันต้องมีสิ่งที่ผิดปกติอย่างแน่นอน ใช่ครับ ข้างในนี้ ขอให้มีเหอะอะไรก็ได้ ขอร้องโผล่มาหน่อย มึงจะมาเต้นลูดเสากังนำสไตล์ก็เรื่องของมึงมึงโผล่มาให้กูเห็นหน่อยกูขอร้องล่ะ <laughs> โผล่มาสักนิดนึงก็ยังดีให้รู้ว่าคืนนี้แม่งแบบมีเรื่องที่ผิดปกติเฮ้ยคืนนี้ไม่มีเหรอวะ มีไหมมีไหม ไม่มีว่ะ เฮ้ เฮ้ยคืนนี้แม่ง เฮ้ยคืนนี้ไม่มีเหรอ เฮ้ยเอาเว้ย คืนนี้ไม่มีว่ะ ไม่คิดจะโผล่มาสักนิดเลยเหรอ <laughs> อะไรก็ได้อะมีไหม อุ้ยไม่มีว่ะ ชิบหายแล้วเหี้ยกูต้องเสี่ยงดวงว่ะอันนี้ ผีเปรตไม่มีเนาะ โอเคไปครับ โอ้ยเฮียโคตรลุ้นเลยแม่ง มีไหมมีไหม คืนที่เจ็ดโอ้ยขอบคุณมากโอ้โหอาริกาโตโกไซมาเตะโอ้ยดีใจ โอ้ยโอเคครับ โอเคโอเค เฮ้เดี๋ยวก่อน โอเค เหมือนจะเจอแล้ว ความผิดปกติ เหมือนจะเจอแล้ว <laughs> ตอนแรกมันอยู่ฝั่งขวาไม่ใช่เหรอเอ้ยอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอมันมาฝั่งขวาได้อย่างไร ฮะผมจำได้เลย ไปเลยครับผิดแน่นอน เข้าประตูโดราเอมอนฟึบ คืนที่แปด แปดไหมแปดนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เห็นไหมมันอยู่ฝั่งซ้ายเออโถ่เอ้ย อย่ามาหลอกกูซะให้ยากบอได้แดกหลอกบักหำแล <laughs> จะบอกให้ วิไม่เจอผีเลยเว้ย เฮ้ยผมอยากรู้ว่าเขาทำผีออกมาหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยผมอยากรู้ว่าไอ้ผู้พัฒนาเขาทำผีออกมาบ้างไหมเนี่ยผีแม่งไม่มีเลยเว้ย คือไอ้เรากลัวก็กลัวนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่เราต้องหาความผิดปกติไง คือผมอยากเจอผีไงเพื่อความมั่นใจแต่ผีไม่มีเลยเว้ย เออแปลกเว้ย อย่างที่คนเขาบอกกันว่าคนที่อยากเจอผีเนี่ยแม่งไม่เจอไอคนที่แม่งไม่อยากเจอผีดันเสือกเจอ ไม่มีว่ะ <laughs> โอเค อ่ะ ปกติเนาะ เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าผี เอ ผ่านยังผ่านยัง โอ้ยเก้าขอบคุณมากครับโอ้ย โอเค เอาเว้ยมาไกลมาก มาไกลจัด มันมีกี่คืนวะ แม่งเอ้ย ยังไม่จบอีกอะโอ้พระเจ้า น่าจะมีแค่สิบคืนแล้วมั้ง เลขสิบกำลังสวยเลยเลขสิบเนี่ย มันต้องมีแล้วล่ะคืนเนี้ยมันต้องมีสักหน่อยแล้วนะ มันต้องโชว์ของหน่อยเออมีของดีมันต้องโชว์กันดี ออกมาหลอกกูหน่อย สักตัวหนึ่งก็ยังดี
A few moments later.
เฮ้ยไม่มีเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถามจริง เฮ้ย ไม่มีอีกแล้วอะ ใช่เหรอ มันใช่เหรอเดี๋ยวก่อน ฮัลโหล ลงศพอะ ตึงไหมตึงไหมไม่ตึง เออปกติเว้ย ผมหาอะไรไม่เจอเลยอะ เฮ้ยแปลกมาก มันไม่เจอกันแบบหลายคืนจัดอะ ไม่มีนะโอเค ผีไม่มี อ่ะไปครับปกติดี ในที่สุดทองก็สามารถหาทางออกจากวังวนประหลาดได้และได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโอ้โห อ๋อนี่เราเป็น เทศบาลเหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> กู กูได้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปหาลูกเมียเย้ อุ้ยเพลงโคตรเพราะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอพ่อก่อนนะลูกป้าป๋ามาแล้ว ป้าป๋าออกจากวังวนที่ไม่มีเฮียอะไรเลยได้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ อะไรวะ ดวงกูแม่งไม่เจอผีเลยวะ เจอก็เจอน้อยมาก <laughs> จบแล้ว จบ ending ครับอ๋อมีแค่สิบคืนเนาะ เออ A game by ที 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 อ๋ออันนี้ค่ายเกมครับ Thank you for playing ขอบคุณครับขอบคุณมากครับที่ทำเกมมาให้เล่นนะฮะขอบคุณมากเลยเออแต่มึงทำผีออกมาเยอะๆหน่อย <laughs> กูกูไม่เจอเหี้ยอะไรเลย <laughs> กูเจอน้อยมากเจออยู่แค่สองคืนมั้ง ที่เหลือนี่แม่งเงียบกิ๊บ ไหนเอาใหม่ดิอันนี้อันนี้ผมขอลองเก็บรายละเอียดดูนะฮะผมอยากจะรู้ว่ามันมีผีไหมอันนี้ไม่ได้เล่นเอาชนะนะผมขอเจอผีหน่อยอยากรู้ว่ามันมีไหมขอดูหน้าหน่อย <laughs> ขอเห็นผีหน่อย ไหนดูซิมีไหม สักตัวหนึ่ง อ่ะคืนแรกไม่มีครับ ปกติ ตามแบบว่าสไตล์เกมนี้เนาะ สไตล์เกมแนวนี้ คืนแรกมักจะไม่เจออะไร คืนแรกทุกอย่างจะตกกระปีหมด อ่ะเราไปต่อ มาคืนที่สองเอ้ยมาคืนแรก คืนที่หนึ่ง อ่ะคืนนี้มันต้องมี มันต้องโผล่มาบ้างแล้ว สักตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไม่เจอเลย เฮ้ยใช่เหรอ เอาใหม่ดิ มัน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 จะไม่มีอะไรหน่อยเลยเหรอวะกูกูเหงามากเลยนะ <laughs> กู กูเหงาเหงา กูเหงามากเอ้ยโอ้มีผ้าสีเว้ย เฮ้ยตอนแรกไม่มีโอเคอ่าเอามาแล้วมาแล้วโผล่มาแล้ว <laughs> เมื่อโผล่มาแล้วมึงเริ่มโผล่มาแล้วเอ้ยตอนแรกไม่มีผ้าสี ผ้าสีผมว่าไม่น่ามีนะ เพราะผมเจอทีแรกผมรู้สึกแปลกตามาก มันไม่คุ้นตาเลยอ่ะ อืมแสดงว่า มันผิดปกติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไป คืนที่สี่อ่านั่นไงกูว่าแล้ว สี่ครับผม อุ้ย โอ้ กูเจอของหนักเข้าให้แล้วโอ้ โอ้ล่ะล่าโอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้ ไงโอ้เย่อู้ผีพลายโอ้โอ้เย่สวัสดีครับอุ้ยอ้าว หายไปแล้ว อะไรวะ โฮ ฮะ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  ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงขี่คอกูอยู่ปะเนี่ย ชิบหายละ ยายเดี๋ยวก่อนว้าย อ้าว ตายเลยเชี่ยเฮ้ยโอเคโอเคขอบคุณมากครับที่โผล่มา <laughs> เอาซะขนตูดลุกเลยกูก็ตามนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไม่งั้นผีพรายจะตามไปหักคอถึงบ้านนะบอกเลยว่าน่ากลัวมากอย่าลืมกดนะครับด้วยความหวังดีจาก Foxtail Gaming โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Here we go.